เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันอังคารที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณคล่องตัวดีสามารถหารายได้ได้สะดวกและราบรื่นไม่มีปัญหาเรื่องของการงานคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณโดยง่ายดายเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ดีมากเพราะช่วงนี้เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วต่างคนต่างส่งเสริมซึ่งกันและกันในทุกๆด้านของชีวิตคนโสดแม้ว่าคุณจะโสดแต่ในใจลึกๆก็มีใครบางคนซ่อนอยู่สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินควรเน้นการออมมากกว่าการลงทุนในตอนนี้เรื่องของการงานมีเกณฑ์รับผิดชอบงานใหญ่งานสำคัญซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกเครียดบ้างแต่สุดท้ายก็จะประสบความสำเร็จเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่มีเรื่องให้คุณถกเถียงกันบ้างแต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพักสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินยังมีโอกาสได้โชคลาภจากช่องทางใหม่ๆทำงานประจำแล้วก็จะมีอาชีพเสริมควบคู่ไปด้วยเรื่องของการงานขอให้คุณเตรียมตัวเอาไว้ให้ดีเพราะกำลังจะมีงานใหญ่เข้ามาให้คุณรับผิดชอบในไม่ช้าเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักในช่วงนี้ไม่เหมือนที่ผ่านมาอาจจะมีทะเลาะกันบ้างแต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นสุดท้ายแล้วก็ยังไม่ทิ้งกันไปไหนส่วนคนโสดแม้ว่าใจของคุณอยากจะมีความรักแต่จังหวะดวงยังไม่เหมาะจึงไม่มีคนเข้ามาในชีวิตตอนนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินควรสำรองเงินเอาไว้จะดีที่สุดเรื่องของการงานการงานของคุณมีเกณฑ์ก้าวหน้าอย่างมากแต่ก่อนอาจจะประสบความสำเร็จด้วยตัวคุณเองแต่ตอนนี้เจอปัญหาและอุปสรรคเข้ามาทดสอบความสามารถถึงจะผ่านไปได้แต่ก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่แม้ว่าจะมีปัญหากันบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่ทิ้งกันไปไหนส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่มีความแตกต่างจากคุณมากพอสมควรสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีเกณฑ์หมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายบางอย่างเรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่คุณรับผิดชอบต้องทำด้วยความสามารถของตัวคุณเองล้วนๆของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่และคนรักยังอยู่เบื้องหลังความสำเร็จซึ่งกันและกันคนโสดช่วงนี้โสดดีกว่ามีคู่เพราะถ้ามีคู่แล้วชีวิตก็จะวุ่นวายสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีโอกาสได้ลาภจากหลายช่องทางหากจะทำงานก็จะมีงานเสริมมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์เป่าตุงแน่นอนเรื่องของการงานสิ่งที่คุณหวังต้องใช้เวลาและความสามารถความเพียรพยายามอีกสักพักถึงจะประสบความสำเร็จเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์แปรเปลี่ยนจากคนรักกลายเป็นเพื่อนไปเสียแล้ว ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้ทำความรู้จักกับใครบางคนสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน มีโอกาสมีรายได้มากขึ้นจากความสามารถพิเศษของตัวคุณเอง เรื่องของการงานช่วงนี้คุณยังต้องเหน็ดเหนื่อยมาก เป็นความเหน็ดเหนื่อยที่ต่อเนื่องมาจากช่วงที่ผ่านมา อุปสรรคปัญหาที่เข้ามาทำให้คุณปวดหัวบ้าง แต่สุดท้ายก็จะผ่านไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ บางทีก็มีเบื่อกันบ้าง เพราะความสัมพันธ์ที่ดำเนินมาถึงจุดอิ่มตัวแล้ว ส่วนคนโสดช่วงนี้โสดดีแล้ว เพราะถ้ามีคู่แล้วชีวิตจะวุ่นวายมาก ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ